ครับสวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับนะ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับสวนผมเนาะไม่เยอะนะครับก็สองงานเนาะ นะครับแล้วก็มีสอบถามเรื่องของการ การถมดินนี่การถมถมดินถมที่นี่คำนวณยังไงนะครับ ว่าประมาณการว่างั้นเถอะนะครับ มีการประมาณการยังไงเท่าไหร่นะครับ คิดยังไงนะครับ นะซึ่งของผมนี่ ก็ เหมานี่ก็ จ้างเหมานะครับเป็นแบบจ้างเหมาก็เจ็ดหมื่นนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีวิธีการคำนวณยังไงนะครับ
อ่ะครับมาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับนะอย่างสวนผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีขนาดนะครับอย่าง ข้างหน้าสวนกับหลังสวนนี่ขนาดมันเท่ากันเนาะนะครับแต่ด้านข้างมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับต่างกันอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับดังนั้น เราก็สามารถที่จะคำนวณได้ง่ายๆนะครับว่าเราจะใช้ ดินประมาณกี่คันรถกี่คิวนะครับนะ ซึ่งเวลาเราถมเนี่ยผมก็จะคำนวณนะครับความสูงของดินที่ผมถมเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับนะก็คือถมดินไปนี่สูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับนะมาดูวิธีการคำนวณครับอันดับแรก เราจะหา พื้นที่ของ สวนของเราก่อนนะครับก็คือนะครับอ่ะอย่างข้างหน้าผมมันเท่ากันเนาะข้างหน้ากับข้างหลังมันจะเท่ากันนะครับส่วนด้านข้างมันจะเอียงนิดนึงนะครับอันนั้นผมก็ตีเป็นตุ๊กตาให้มันเท่ากันไปเลยนะครับนะอย่างตัวนี้ ผมก็ใส่เป็น อ่า สี่สิบสี่นะครับอันนี้ก็เป็นสี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเราบวกขึ้นไปนะครับนะเพื่อป้องกันบางทีดินมันมันทรุดตัวลงนะครับเราบวกเพิ่มไปนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้สิบแปดนี่นะครับ สิบแปดผมก็ตีไปอ่ะสิบเก้าเลยนะครับสิบแปดนี่ผมก็ตีไปสิบเก้าเลยนะครับ อ้าวมาดูนะครับเราได้ขนาดของ กว้างเท่ากันแล้วกว้างยาวเท่ากันแล้วเราก็ใช้สูตรนะครับคำนวณพื้นที่ก็คือ กว้างคูณยาว นะครับ อ่าก็จะเท่ากับ ตารางเมตรนะครับนะ ได้เท่าไหร่ อันนี้สี่สิบสี่นะครับ สี่สิบสี่คูณ สิบเก้านะครับอ่ะได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขดู สี่สิบสี่คูณอ่ะสิบเก้านะครับ เท่ากับ นะ แปดร้อยสามสิบหก ตารางเมตรนะครับตารางเมตร ต่อมา เราได้พื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับเท่าไหร่ แปดร้อยสามสิบหก ตารางเมตรนะครับต่อมาผมจะถมสูงนี่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับนะ หนึ่งจุดสอง เมตร อ่าตอนนั้นผมก็จะเอา ตัวนี้นะครับนะ แปดสามหกคูณ ความสูงนะครับที่ผมจะถมเนี่ย หนึ่งจุดสอง เมตรนะอ้าวได้เท่าไหร่ เท่ากับอ่ะมา แปดสามหก แปดสามหก คูณความสูงของพื้นที่เราจะถม หนึ่งจุดสอง เมตร เท่ากับอ่ะ หนึ่งพัน สามจุดสอง นะครับนะ ต่อตารางเมตรนะครับ นี่เราจะได้พื้นที่ที่เราต้องถมแล้วนะครับก็คือ พื้นที่ทั้งหมดนะครับบวกกับความสูงเราก็จะได้อยู่ประมาณผมก็ตีเป็นตุ๊กตาเลยง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเอาที่ หนึ่งพัน ก็ได้ อ่ะ หนึ่งพันสาม นะครับ หนึ่งพันสาม ต่อมาเราจะดูว่าเราต้องใช้ ใช้ ดินทั้งหมดเนี่ย นะครับนะในการถมเนี่ย นะครับ อ่าตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย เอ้ย ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย ตารางเมตรนะครับก็ ถ้าคิดกันง่ายๆก็คือนะครับ หนึ่งคิวเนี่ยเท่ากับหนึ่งตารางเมตร หนึ่งตา ตารางเมตร นะครับตรมนะครับอันเดียวกันนะครับนะอันนั้น ผมจะต้องใช้ดินทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย คิวในการถมที่ตรงนี้นะครับนะ อ่ะทีเนี้ย บางที่เขาก็คิดเป็นคันรถเนาะนะครับนะซึ่งส่วนมากก็จะใช้หกล้อเล็กแหละนะครับนะหกล้อเล็กในการถมนะครับหกล้อเล็กเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยหนึ่งคันเนี่ย เขาก็จะขนดินได้ประมาณ ห้าถึงหก คิวนะครับ ห้าถึงหก คิว นะครับ ห้าถึงหก คิวอันนั้น ผมจะคิดเอาง่ายๆก็คือเอาเอาที่ ห้า คิวนะครับเพราะว่าถ้าดินมันสูงกว่านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันจะเผื่อทรุดด้วยนะครับนะอ่าผมจะคิดที่หนึ่งคันเท่ากับห้าคิวนะครับอ่า อันนั้นผมจะต้องใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่นะครับในการถมที่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ หนึ่งพันสามนะครับ หารด้วยอะไรอ่าผมคิดที่ห้า ห้าคิวต่อคันนะครับ นะ จะต้องใช้รถขนทั้งหมดกี่เที่ยวกี่คันและกี่รอบนะง่ายๆ ขนกี่เที่ยว หนึ่งศูนย์สามนะครับ หาร ห้าเท่ากับ จะต้องใช้ประมาณ สองร้อย จุดหก คันนะครับนะหรือว่าสองร้อยเที่ยวอ่ะสองร้อยเที่ยวนะครับผมตีไปสองร้อยเที่ยวแล้วกันนะครับ สองร้อยเที่ยวนะครับ อ่าโอเคผมขออนุญาตใบใหม่ นะครับนะ ผมเขียนใส่กระดาษล่างมองเห็นชัดเจนดีนะครับ อ้าวเราได้แล้วนะครับนะเราได้อ่ะผมตีเป็นตุ๊กตาเลย สองร้อย สองร้อยเที่ยวเนาะนะครับเที่ยวหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ราคาคนเนาะแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันอย่างถ้าผมตีไปหนึ่งเที่ยวเท่ากับ สามร้อยห้าสิบบาท นะครับ อ่าอันนั้นเราก็มาคูณด้วยสองร้อยไหมครับนะ หนึ่งเที่ยวสามร้อยห้าสิบบาทสองร้อยเที่ยวจะ เท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่า สองร้อย คูณอ่ะสามร้อยห้าสิบ เนี่ย เราก็จะได้นะครับนะ เจ็ด หมื่น บาทนะครับนี่เจ็ดหมื่นบาทก็แสดงว่า นะ พื้นที่ของผมเนี่ย นี่นะครับนะผมจะถมดินนี้ผมคิดคร่าวๆนะครับผมต้องใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่นบาท ในการถมดังนั้น ในการถมที่นะครับมันก็จะมี แบบคิดเป็นคันนะครับเราก็ต้องไปนั่งนับรถจำนวนนั่งนับเที่ยวรถนะครับนะ สองเป็นราคาเหมานะครับก็คือให้ผู้รับเหมา เขาถมให้เรานะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับนะทั้งถมทั้งอัดอยู่ในราคาเดียวกันนะครับก็ตามความเหมาะสมนะครับว่า จะคิดกันยังไงนะครับก็ตกลงกับผู้รับเหมาให้ดีแล้วกันนะครับนะอย่างตัวนี้คลิปนี้ก็ ก็คิดง่ายๆนะครับประมาณนะครับประมาณราคานะครับนะบางท่านก็ อาจจะบวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าถมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพื่ออัดดินให้มันแน่นนะครับก็ตามเหมาะสมเลยนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับนะวิธีการคำนวณ เงินงบประมาณในการถมที่นะครับเพราะว่ามันเป็นที่ของเราเนาะนะครับที่ของเราเราก็รักเราก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับนะ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะถมดินนะครับนะนะครับอ่าโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับอ่ะ ก็ หลังจากที่ผมลงคลิปไปหลายคลิปเกี่ยวกับสวนผมนะครับก็มีการสอบถามเรื่องของ การถมดินนะครับนะ ถมดินคำนวณยังไงนะครับราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างของสวนผมนี่สองงานนะครับ ผมก็จ้างเหมานะครับถมแบบจ้างเหมาก็ราคาเจ็ดหมื่นนะครับนะ ครับดังนั้นมันก็จะมีสูตรในการคำนวณนะครับในการประมาณการ อ่ะมาดูกันนะครับว่าเรามีสูตรในการคำนวณประมาณการยังไงนะครับในการคำนวณ ค่าดินนะครับนะ ค่าขนดินมาถมที่ของเรานี่นะครับเอามาดูกันเลยนะครับผม